พระคาถาขอหวยนี้ศักดิ์สิทธิ์มาก ใครสวดระวังรวย
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง sunpredict นะครับสำหรับในคลิปคลิปนี้เนี่ยจะมาพูดถึงพระคาถาขอโชคลาภหรือคาถาขอหวยนะครับ ซึ่งพระคาถานี้เนี่ยเป็นคาถาที่อมตะแล้วก็ศักดิ์สิทธิ์ตลอดกาล นะครับ เป็นคาถาของหลวงพ่อกวยชุตินาทโลนะครับ วัดโคสิตาราม อำเภอสรรบุรี จังหวัดชัยนาทนะครับ มีรีวิวมากมายในหลายๆกลุ่มนะครับสำหรับคนที่สวดคาถานี้นะครับ คาถานี้เนี่ยเป็นคาถาที่ให้สวดก่อนเข้านอนหลังสวดมนต์ไหว้พระ นะครับ ก็ มีหลายคนเนี่ยเล่าว่าถ้าถึงคราวที่เราจะมีโชคมีลาภเนี่ยจะมีนิมิตมาปรากฏในตอนที่เรานอนอยู่นะครับ หรือในตอนที่เราฝันนั่นเองนะครับ ให้เห็นเป็นเลข หรืออาจจะบอกใบ้เป็นโชคลาภเป็นทรัพย์สินเงินทองอย่างอื่นก็ได้ นะครับ คาถานี้เนี่ยใช้ได้ทั้ง การทำมาหากิน การค้าขายแล้วก็การขอโชคขอลาภนะครับ หลายคนเนี่ยก็มีรีวิวว่าสวดแล้วเงินเข้า สวดแล้วรายได้เพิ่มมากขึ้นนะครับ ก็เป็นคาถาสั้นๆ แต่น่าสวดมากๆเลยนะครับ วิธีการสวดให้ท่องนะโมสามจบก่อนเหมือนเดิมนะครับ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ จากนั้นเนี่ยให้ระลึกถึงคุณพระรัตนตรัยแล้วก็หลวงพ่อกวยสักครู่หนึ่งนะครับ จากนั้นเนี่ยให้สวดตามผมดังต่อไปนี้นะครับ พุทโธ พระอรหัง พุทธ นิมิตตัง อิติ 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 พุทโธ พระอรหัง พุทธ นิมิตตัง อิติ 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 พุทโธ พระอรหัง พุทธ นิมิตตัง อิติ อิติ ด้วยอำนาจคุณพระรัตนตรัย ขอผลบุญทั้งหลายนี้ จงดลบันดาลให้ ถ้าหากลูก กำลังจะมีโชคลาภ ขอให้มีนิมิต มาปรากฏ อย่างชัดเจน แจ่มแจ้ง จำได้ ไม่เบลอ ไม่เลอะเลือน ไม่ลืม ขอให้จำแม่นๆ และขอให้ลูก และครอบครัว ทำมาหากินรุ่งเรือง มีเงินทองมากมายมหาศาล ปลดหนี้ ปลดสิน ปลดเวร ปลดกรรม มีชีวิตที่ดี ด้วยเทอญ สาธุ จากนั้นเนี่ยก็ ให้เข้านอนนะครับ ก็คือคาถานี้เนี่ยแนะนำว่าให้สวดเสร็จแล้วก็เข้านอนนะครับ แต่ก่อนนอนเนี่ยแนะนำให้ทำจิตใจให้สงบก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าเรามัวแต่คิดว่าเฮ้ยฉันอยากได้เลขเด็ดจังเลยคืนนี้นะครับ บางทีเนี่ยมันอาจจะเป็นความกังวลไปได้นะครับ หรือบางทีความคาดหวังมากเกินไปเนี่ยก็ไม่ดีนะครับ ไม่ควรที่จะ คาดหวังนะครับ ควรที่จะอยู่ในอารมณ์ที่สงบนะ เพราะว่าคนเราเนี่ยถ้าดวงชะตามันจะได้นะครับ เดี๋ยวมาเองนะครับ มาแบบเด็ดๆตรงๆเลยนะครับ ก็คาถานี้เป็นคาถาที่ดีมากๆนะครับ จะสวดไว้ขอหวยหรือจะสวดไว้ขอ การทำมาหากิน การทำมาค้าขึ้นก็ดีนะครับ ก็คาถานี้เนี่ยแนะนำว่า ให้สวดเพื่อ หากินก็ได้นะครับ คาถานี้เนี่ยเรียกได้ว่า ใช้ได้ในหลากหลายสถานการณ์นะครับก็จำนวนจบก็สามจบก็ได้นะครับหนึ่งจบสามจบห้าจบเจ็ดจบเก้าจบชอบกี่จบก็แล้วแต่เรานะครับหรือตามกำลังวันเกิดนะครับ หกอาทิตย์สิบห้าจันทร์แปดอังคารสิบเจ็ดพุธ สิบสองพุธกลางคืนก็คือพุธกลางวันเนี่ยก็คือหกโมงเช้าถึงหกโมงเย็นนะแล้วก็พุธกลางคืนหกโมงเย็นถึงหกโมงเช้านะครับ หกจุดศูนย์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 จุดศูนย์หนึ่ง วิเนี่ยก็คือพุธกลางคืนละนะครับตีห้าห้าเก้า ห้าเก้ากว่าเนี่ยคือเสี้ยววิสุดท้ายเนี่ยก็คือพุธกลางคืนนะแบบจริงๆไม่ต้องละเอียดขนาดนี้ก็ได้นะฮะแล้วก็พฤหัสก็สิบเก้าจบศุกร์ก็ยี่สิบเอ็ดจบแล้วก็เสาร์ก็สิบจบนะครับแล้วแต่เรานะจริงๆมีการสวดแบบ สูตรการสวดจำนวนบทเนี่ยแล้วแต่เรานะครับไม่ได้มีการบังคับตายตัวแต่อย่างใดนะครับก็ขอให้สวดแล้วใจสงบรู้สึกดีรู้สึกมีพลังรู้สึกมั่นคงรู้สึกมั่นใจในตัวเองก็พอแล้วนะครับคาถานี้ มีรีวิวมากมายมหาศาลนะครับทั้งในกลุ่มของคนสายมูคนสวดมนต์หรือคนที่หาเลขเด็ดๆนะครับก็หวังว่าจะเป็นแนวทางให้กับทุกคนได้เนาะก็ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับก็ขอให้ทุกคนเนี่ยใช้ชีวิตกันอย่างมีความสุขร่ำรวยปลดหนี้ขอให้ปี สองพันยี่สิบสอง หรือ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับเป็นปีทองของทุกๆคนนะครับก็ขอให้โชคดีโชคดีโชคดีนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่สวัสดีครับ